สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ทุกคนนะครับ ฟุตบอลลาลิก้าประเทศสเปน ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 15 เอลเช่ CF ชนะกิโรนา 3-0 วาเลนเซียเสมอ Sevilla 1-1 เอสปันยอลชนะราโยบาเยกาโน่ 1-0 รีอัลมาดริดพ่ายเซลต้าบีโก้ 0-2 โอซาซูนาชนะเลบันเต้ 2-0 รีอัลโวบีโดเสมอมายอร์ก้า 0-0 บียาร์เรอัลชนะเคตาเฟ่ 2-0 เดปอร์ติโวอาลาเบสชนะรีอัลโซซิดัด 1-0 รีอัลเบติสพ่ายบาร์เซโลนา 3-5 แอตเลติกบิลเบาชนะ AtleticoMadrid 1-0 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลลาลิก้าประเทศสเปน นัดที่ 15 จ่าฝูงเป็นของบาร์เซโลนามี 40 คะแนน ที่ 2 เป็นรีอัลมาดริดมี 36 คะแนน ที่ 3 เป็นบียาร์เรอัลมี 35 คะแนน ที่ 4 เป็น AtleticoMadrid มี 31 คะแนน เอสปันญอลที่ 5 รีอัลเบติสที่ 6 แอตเลติกบิลเบาที่ 7 เคตาเฟ่ที่ 8 ดาวซัลโวฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปนนัดที่ 15 คีลิยัน เอ็มบัปเป้ รีอัลมาดริด 16 ประตู เฟอร์ราน ตอเรส บาร์เซโลนา 11 ประตู เวดัต มูริกี้ มายอร์กา 8 ประตู โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ บาร์เซโลนา 8 ประตู ฮูเลียน อัลวาเรส AtleticoMadrid 7 ประตู เอตตา เอยอง เลบันเต้ 6 ประตู คูโค เฮอร์นันเดส รีอัลเบติส 6 ประตู ราฟา มีอา เอลเช่ CF 6 ประตู ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 16 คืนวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคมตี 3 รีอัลโซซิดัดพบกิโรนา คืนวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2 ทุ่ม แอตเลติโกมาดริดพบวาเลนเซีย 4 ทุ่ม 15 นาที มายอร์กาพบเอลเช่ CF เที่ยงคืนครึ่ง บาร์เซโลนาพบโอซาซูนา ตี 3 เคตาเฟ่พบเอสปันญอล วันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2 ทุ่ม Sevilla พบรีอัลโอวิโด 4 ทุ่ม 15 นาที เซลต้าบีโก้พบแอตเลติกบิลเบา เที่ยงคืนครึ่ง เลบันเต้พบ Villarreal ตี 3 เดปอร์ติโวอาลาเบส พบ RealMadrid คืนวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคมตี 3 ราโยบาเยกาโนพบรีอัลเบติส ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ